ทุกคนครับวลีที่ว่านักเตะบางคนก็เหมาะสม กับแค่ทีมบางทีมเท่านั้น แหมผมว่าวลีนี้มันเข้ากันกับราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย 22 ปีคนนี้ที่สุดแล้วครับในช่วงเวลานี้ฮอยลุนด์ย้ายจากอตาลันตาไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนคาดหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาคือดาวรุ่งที่มีฝีเท้าน่าจับตามองมากๆของเกาโชเซอาอิตาลีแต่ต้องยอมรับครับภายใต้สีเสื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชีวิตของฮอยลุนด์ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดโอ้มันไม่ได้สวยหรูเลยแหละครับกับไอ้ค่าตัว 72 ล้านปอนด์นั่นแหละครับที่มันมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงเหลือเกินมันทำให้เขากดดันมันทำให้เขาทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็พลาดไปซะหมดความมั่นใจหลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มตกลงจาก wonderkid ที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งกลายเป็นแข้งที่ขาดความมั่นใจแน่นอนครับในวัย 22 ปีเขายังต้องผ่านพ้นยังต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของจิตใจอีกเยอะที่อตาลันตาไม่ได้ถูกจับจ้องขนาดนี้พอมาแมนยูไนเต็ดทุกคนจะเฝ้าดูถ้าคุณพลาดก็พร้อมจะลงโทษทันทีเรื่องนี้มันเห็นได้ชัดครับหลังจากที่ราสมุส ฮอยลุนด์ย้ายไปยืมตัวกับนาโปลีภายใต้กุนซืออย่างอันโตนิโอ คอนเต้โอ้ต้องบอกครับว่ากองหน้าทีมโคนมรายนี้ ก็แสดงศักยภาพของเขาออกมาอีกครั้งล่าสุดฮอยลุนด์ยิง2ประตูครับช่วยให้นาโปลีเอาชนะโรเมเนเซ่ไปได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผลงานยอดเยี่ยมของหัวหอกรายนี้ ทำให้เฮดโค้ชจอมดุอย่างคอนเต้ต้องออกมาชื่นชมเลยแหละครับคอนเต้บอกว่าฮอยลุนเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยมากเขาเนี่ย22 ปีเท่านั้น แต่เขายังสามารถพัฒนาได้อีกไกลผมเห็นแล้วเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากวันที่เขาย้ายมาร่วมทีมเขากลายเป็นนักเตะที่โดดเด่นเลยในตำแหน่งที่เขาเล่นเขาสามารถเรียนรู้และเข้าใจวิธีการเล่น ความแข็งแกร่งการบังบอลการวิ่งเข้ากรอบเขตโทษและการจบสกอร์ เขาเข้ากับทีมได้ดีมากๆและอย่างยิ่งสไตล์การเล่นฟุตบอลของผมกองหน้าอย่างราสมุส ฮอยลุนด์ที่มีความพิเศษและพร้อมจะพัฒนาคือคนที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ครับทุกคนเรียกว่าเมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลาราสมุส ฮอยลุนด์ก็สามารถแสดงศักยภาพของตัวเขาออกมาได้อย่างเต็มที่จริงๆฮอยลุนด์ก็เป็นนักเตะที่แฟนผีแดงก็เอาใจช่วยอยากให้เขาประสบความสำเร็จเช่นกันแหละครับ